สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORn สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีติดตั้งโลกหมุนรอบตัวเองบนหน้าจอมือถือนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมนะครับ มาให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับ มันจะหมุนรอบตัวเองนะครับ มันจะมีดวงจันทร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ฮะดวงจันทร์อ่านี่ครับ นะจะหมุนรอบตัวเองประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม สมมติถ้าเกิดเราปิดหน้าจอนะครับ มันก็จะอยู่ในจอหน้าหน้าจอล็อกด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะหมุนรอบตัวเอง อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วแตะไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Earth and Moon E A R T H เว้นวรรค and เว้นวรรค M O O N นะครับ หลังจากนั้นกดค้นหา ให้แตะมาที่ตรงนี้เลยนะครับ อันดับสองเนี่ยนะ Earth and Moon เอ้ย Earth and Moon นะครับ สาม ดี Live Wallpaper แตะเข้าไปครับ อ่า ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดเลยครับ เปิดใช้งาน พอมาถึงหน้านี้ให้แตะไปที่คำว่า Done นะครับ ที่มีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านบนขวามือ อ่า หลังจากนั้นนะครับ สังเกตนะฮะว่าเราจะได้รูปโลกแล้วนะครับ นี่ฮะ เป็น สาม ดี นะครับ สามมิตินะครับ คุณผู้ชม โอเคนะครับ ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ตั้งค่า Wallpaper นะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมแตะตรง หน้าจอหลักและหน้าจอล็อกครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดปุ่ม Home ออกไปเลย นี่ก็ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น สาม ดี ขยับเห็นนะ โอเคนะครับ นี่ถ้าใช้มือแตะมันก็จะหมุนตามนะครับ คุณผู้ชม อ่า นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราปิดหน้าจอมือถือนะครับ มันก็จะปรากฏอยู่ในหน้าจอล็อกเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ครับ อ่า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับ นะฮะ มันจะมีการหมุนรอบตัวเองตลอดเวลานะครับ คุณผู้ชมนะฮะ ตราบใดที่มันอยู่หน้าจอเรา นะครับ และนี่ก็คือวิธีติดตั้งโลกหมุนรอบตัวเองนะครับ บนหน้าจอมือถือ ฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ